ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ ตอนนี้นะคะ ดาก็อยู่ที่สวนมะพร้าวนะคะ บ้านแพ้วนะคะสวนตรงนี้กี่ไร่ได้คะพี่
สิบสี่ไร่
น้ำหวานมากค่ะ ก็คืออันนี้สดๆเลย ไม่ผ่านการเผาอะไรคือออกมาจากตัดมาจากต้นเลยนะคะ เอฟ ซี อันนี้ที่เขาบอกกันนะคะมะพร้าวบ้านแพ้ว ใช่เลย ตัวจริงนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ ตอนนี้นะคะ ดาก็อยู่ที่สวนมะพร้าวนะคะ บ้านแพ้วนะคะ วันนี้พี่เขาส่งรูปพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะคะ มาให้ดาชมทางเพจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้เช่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะที่สวนมะพร้าวบ้านแพ้วอะไรบ้าง ติดตามรับชมค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะดาก็เดินทางมาถึงบ้านแพ้วนะคะ คุณพี่เขาทำสวนมะพร้าวอยู่นะคะ ก็มีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจำนวนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลย
ใช่ไม่ไม่ไม่เยอะไม่ได้เยอะ
ก็จะมีปิดตากระหนกข้างนะคะ เอฟ ซี แล้วก็จะมียันดวงเล็กนะคะ
ใช่
แล้วก็พยศ
เงินเงิน
เนื้อเงินนะคะ
เดิม
ปีหนึ่งแปด แล้วก็จะมีเหรียญ ทองแดง เย็นอินเดีย ทองแดงนะคะ แล้วก็รูปไข่ทองแดงค่ะ ตุ๊กตาใหญ่ แล้วก็มี รูปเหมือนใบโพหลังยันนะ เดี๋ยวเรามาคุยราคากันนะคะ อันนี้คุณคุณพี่เปิดเท่าไหร่คะ รายการนี้กระหนกข้างไม่มีตะกรุดนะคะ พร้อมตลับ นี่ค่ะ
สวยแท้เดิมครับ
<laughs> คุณพี่เขาไม่สะดวกออกกล้องนะคะ อ่ะ เปิดเท่าไหร่คะรายการนี้ มีราคาในใจไหมเอ่ย
ตอนนั้นพี่ซื้อมามันแพง มันช่วงที่ปรับตัววีดวีดเลย
พีคเหรอคะ
ใบใบเซอร์ใบการันตีมีหมดเลยเนี่ย
อ๋อ เปิดเท่าไหร่อะคะ
พี่เปิดเก้าหมื่นได้ไหม
ไม่ได้ เก้าหมื่นที่พี่เปิดที่หนูมา เพราะพี่เปิดองค์นั้นคือมีตะกรุด
อืม
ไม่มีตะกรุดราคาจะถูกกว่านะคะ ถูกกว่า
ครับ
ไม่มีตะกรุดถูกกว่าอยู่แล้วค่ะ
ครับ
คือสภาพนี้ดาน่าจะซื้อได้ราวๆห้าถึงหกหมื่นนะคะ
อืม
คือราคาไม่มีตะกรุดนะคะ ค่ะ และยันดวงอะคะ
หนูซื้อได้เท่าไหร่ลูกหนูเปิดหนูเปิดราคามาดูครับ
ยันดวงอันนี้น่าจะเนื้อเขียว องค์นี้ดาซื้อได้ประมาณห้าหมื่นห้า
ที่ขาดทุนเยอะเลย
เพราะว่าอันนี้ไม่มีตะกรุดนะคะ
ครับ
ค่ะ
แม่เล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้วโอเค
แล้วก็มีเหรียญนะคะ เนื้อเงินเปิดยังไงคะ
เจ็ด
เนื้อเงินอันนี้จริงๆแล้วดาบอกเลยผิวมันจะค่อนข้างที่จะด้านนิดนึง
อ่ะด้านแต่แต่มันเป็นพระไม่ได้ไม่ได้ล้างพระเดิม แค่นั้นแหละ
องค์นี้ดาน่าจะซื้อได้ราวๆ ห้าหมื่นห้าค่ะ คือราคานี้คือต่อซื้อนะคะ เพราะว่าเป็นราคาตลาดจริงๆ
อืมอืม
ดาไม่ได้
อืมอืมเข้าใจเข้าใจเข้า
ดาให้ราคาค่อนข้างดีอยู่แล้ว
เข้าเข้าใจเข้าใจ
ตุ๊กตาใหญ่สภาพนี้ดาซื้อได้
อันนี้สมบูรณ์นะจ๊ะ
สามหมื่นห้าพอได้ไหมคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเรทราคาพระที่คุณพี่เขาเปิดมาราคาจะสูงกว่าตลาดนิดนึงนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่ ปิดตาตุ๊กตาใหญ่สักสามหมื่นห้าได้ไหมคะ
ค่ะ สักสี่สี่ถึงปล่อยถ้าถ้าถ้าที่มันไม่ไม่น่าจะประมาณ มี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 เกษา
คนละครึ่งทางแล้วกันค่ะ สามสิบเจ็ด น้องดาว่าได้แล้ว น้องดาไปออกต่อกำไรไม่กี่พันค่ะ เพราะว่าถ้าสี่หมื่นก็ก็ถือว่าเป็นราคาขายนะคะ แต่ราคาไปออกต่อยากนิดนึง ค่ะ แล้วเหรียญเหรียญตีราคายังไงบ้างคะ
หนูเปิดมาเลยดีครับ มันจบง่าย
อ่าโอเค อย่างเหรียญนี้นะคะ ทองค่อนข้างที่จะบาง เป็นเหรียญพยศเสริมปีสองหนึ่ง
ค่ะ
เหรียญนี้ดาซื้อได้ราวๆ เพราะว่าเฉพาะพระเนี่ยก็อยู่ประมาณสามพันกว่า รวมทองประมาณเจ็ดพันนะคะ นี่คือให้พิเศษเลยเจ็ดพัน องค์นี้คุณพี่ได้เท่าไหร่เอ่ย
เปิดไปเลยเปิดไปเลย
องค์นี้ซื้อได้ราวๆสี่พัน
อืม
ค่ะ สี่พัน เจ็ดพัน สามหมื่นเจ็ดนะคะ แล้วก็อ่าเยือนอินเดียนะคะ อ๋อ เยือนอินเดียโค้ดเขาจะตอกเฉียงนิดนึง เยือนอินเดียไม่มีห่วงบนเหรอคะ นะคะ ต่อมาเป็นเอ่อพยศนะคะ รูปไข่ไม่ดาว ไม่ดาวนี่จะรวมทองหนึ่งหมื่นนะคะ ได้ไหมคะ แล้วก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดได้สภาพนี้ได้ประมาณเจ็ดพันนะคะ แล้วก็รูปไข่ รูปไข่ รูปไข่นี้มีดาวนะคะ เอฟ ซี แต่พระผิวจะเปิดนิดนึง องค์นี้ได้ขอแปดพัน อืม เสมาก็องค์นี้ประมาณเก้าพันค่ะ ก็ประมาณนี้แล้วส่วนขอชมกระหนกข้างหน่อยจี <laughs> ค่ะ แล้วคุณพี่ห้อยพระอะไรอยู่บ้างเอ่ย
ก็ ม
อ๋อก็จะห้อยกระหนกข้างนะคะ
ี มีก็มีหลวงพ่อลุ่งเนื้อทองคำแล้วก็พระเพลีพินาศวัดบวร
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ ตะกรุดของพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง
อ๋อ แล้วองค์ตรงกลางเลยคะ
แล้วก็ พิษสมัยวัดพวงมาลัย
อ๋อ
วัดช่องลมนั่นแหละ
แล้วก็จะมีกระหนกข้างไหนโชว์กระหนกข้าง
ค่ะ ค่ะกระดกค่ะ
กระหนกข้างนี้ขายไหมคะ
ไม่ขาย
<laughs> องค์นี้เป็นองค์ประจำกายเนาะ
อ่า
แล้วเริ่มศึกษาหลวงปู่โต๊ะมาได้กี่ปีแล้วอะคะ เก็บสะสม
แค่ประมาณปีเดียว
ปีเดียวนะคะ แล้วองค์ที่ห้อยอยู่มีตะกรุดไหมคะ
อันนี้มีตะกรุดสองดอก
ไหนน้องดาขอชมหน่อยค่ะ แล้วองค์นั้นคือเป็นตลับเหรอคะที่
ตลับ
คือองค์นี้คุณพี่น่าจะห้อยบ่อยถูกไหมเอ่ย
ใช่ใช่เอาองค์นี้ห้อยห้อยประจำ
ห้อยประจำติดตัวเลย แล้วมีรายการอื่นอีกไหมคะ ดาจะได้ดูให้ทีเดียว แล้วยันดวงเท่าไหร่คะ
แล้วแต่หนูว่าลูกเปิดมาเท่าไหร่
ยันดวงเป็นเนื้อโซน โซน จะเป็นโซนที่เขานิยมน้อยอะนะคะ ทองดาไม่ได้ตีราคาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทองค่อนข้างที่จะบาง
อืมอืม
องค์นี้ซื้อได้ประมาณหมื่นต้นๆนะคะ
บางบาง อืมอืม
ประมาณสิบสองค่ะ เพราะจริงๆแล้วโซนนี้ดาก็จะ จะ จะไม่ค่อยได้ ได้เล่นหาเท่าไหร่
อืม อืม
ค่ะ
เพราะมันไม่ค่อยนิยม
ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็รวมยอดได้อยู่ประมาณ สองแสนห้าพัน น้องดาขอ สองแสน ได้ไหมคะ
ขอเป็นสองแสนหนึ่งแล้วกันจ้ะ
ไม่ได้ <laughs> ขอ สองแสน ได้ไหมคะ จะได้จบทีเดียวเลย แล้วเผื่อมีรายการอย่างอื่น
Okay.
หรือวันหน้าถ้าคุณพี่อยากจะมาเช่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะอะไร น้องดา น้องดาให้ราคาพิเศษแล้วกันค่ะ
โอเคนะ
สองแสน เดี๋ยวให้ราคาพิเศษจริงๆ
โอเคได้เดี๋ยว
อ่ะ โอเค จบนะคะที่สองแสน
ค่ะ
บาทเนาะ ยังไงวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็ขอขอบคุณคุณพี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินดูสวนมะพร้าวคุณพี่เขานิดนึง <laughs> ปกติแล้วสวนตรงนี้กี่ไร่ได้คะพี่
สิบสี่ไร่
สดๆเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะว่ามะพร้าว มะพร้าวบ้านแพ้วจะหวานขนาดไหนนะคะโอ้โหแต่เห็นเห็นเนื้อด้านในก็คือจะอ่อนมากๆนะคะ
แถวครับ เนื้อที่เขาเรียกว่าเนื้อเนื้อกำลังกิน
น้ำหวานมากค่ะ ก็คืออันนี้สดๆเลยไม่ผ่านการเผาอะไรคือออกมาจาก
จ้ะ อ่า
ตัดมาจากต้นเลยนะคะ เอฟ ซี อืม ปกติส่งออกไหมคะ
ส่งออกด้วย
ส่งออกด้วย
แล้วก็ทำเจาะน้ำส่งเจาะน้ำด้วย
อ๋อ เจาะน้ำขายอย่างเดียวก็มีด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีตลาดด้วย
อ๋อมีส่งตลาดด้วยนะคะอืม
ตลาดด้วย
หวานหอมค่ะ
อืมอันนี้ที่เขาบอกกันนะคะมะพร้าวบ้านแพ้วใช่เลยตัวจริงนะคะ ค่ะ ถ้าวันหน้านะคะ ถ้าคุณพี่สนใจนะคะพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะรุ่นไหนนะคะ ทักดามาได้เลย inbox ดาคัดพระสวยให้พระสวยนะคะ เอฟ ซี ราคาอาจจะสูงกว่าราคาตลาดนิดหน่อย แต่คุณจะได้พระที่มีคุณภาพและสวยส่องกี่ทีก็สวยนะคะ และอนาคตราคาพระก็จะขยับขึ้นพระสวยก่อน ไม่มีขาดทุนแน่นอนนะคะ อย่างการันตีให้เลยค่ะ